แงะ แงะ ทำอะไร โนโนแม่บอกว่าไงครับ ห้ามเทนมธันวาโนโน ไม่เอา ไม่ทำแบบนี้ไม่ดีเลยขอโทษครับก่อน ขอโทษครับว่าหนูต้องเช็ดด้วยอะ เช็ดให้มันสะอาดเลย เช็ดเลยนี่นี่นี่เอาผ้ามาเช็ดเอาผ้ามาเช็ด ห้ามทำนะไม่เอาแม่ไม่เช็ดหนูเช็ดเอง หนูเช็ดเอง ครับเอาเสื้อมาเช็ดเร็วเอาผ้าที่ไม่ให้หนูอะ เออเช็ดเช็ด มาแม่ช่วย นี่นะเช็ดให้เอี่ยมๆนะเดี๋ยวเอาน้ำมาล้างอีกรอบนึง ห้ามทำแบบนี้ เข้าใจไหมครับ ห้ามทำนะครับ ขอโทษครับขอโทษครับสวยๆก่อน เร็ว ยืนขึ้นธันวายืนขึ้น ยืนขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับโอเค ครับ ยิ้มหวานด้วย <laughs>